ก็สำหรับวันนี้นะครับ วันจันทร์นะครับ เราก็ ตื่นแต่เช้านะครับ ตื่นแต่เช้ามาก เพื่อจะทำไปทำการซ้อมนะครับสวัสดีครับสวนสนามนะครับ วันนี้เป็นไงครับครูบอยวันนี้
สดชื่นครับอากาศเย็นๆ
สดชื่น คุณทิศครับเป็นไงบ้างวันนี้
ยังไม่ร้อนเท่าไหร่ครับ
ไม่ร้อนไม่ร้อนสู้ๆนะครับ วันนี้ กองพันที่แปดเรานะครับกำลังเดินทางนะครับขึ้นรถแล้วครับ วันนี้ ตื่นแต่เช้านะครับ ตอนนี้ก็ตีห้านะครับตีห้า เราก็สวัสดีครับ จะทำการออกเดินทางไปที่ ค่ายอดิศรนะครับ สระบุรีนะครับ ผมก็กำลังจะเดินทางไปขึ้นรถนะครับพี่ทักดีครับ ครับสวัสดีครับ
เร็วๆก้าวเร็วเร็วๆขึ้นไปเร็ว
ก็ตอนนี้ก็ กำลังเดินทางขึ้นรถนะครับ กองพันที่แปดนะครับ เราไปเจอกันที่สระบุรีนะฮะ ตอนนี้เราก็มาถึงลานสวนสนามแล้วนะครับทุกคน นี่ครับมีรถถังมาจอดโชว์ด้วย ปืนใหญ่นะปืนใหญ่ นะครับ มาถึงแล้วนะครับทุกคน
นี่ครับนำนะครับนำมาถึงจุดหมายแล้วครับ
ตอนนี้นะครับ ว่าไงครับ จาโย
นำมาถึงจุดหมายครับรถนำครับ
<laughs> อ่าจาโยก็พลขับรถนำว่าไงวันนี้มาถึงจุดหมายแล้ว
ถึงจุดหมายส่งถึงที่ ลานสนามนะครับ
โอเคครับอากาศดีไหมครับ
อากาศเย็นนิดหน่อยครับดีสบาย
จาโยครับรถนำของเรานะครับกำลังพลก็กำลัง <laughs> ลงมานะครับ ครับกองพันสวนสนามที่แปดของเรานะครับ ลงมาแล้วนะครับ ลงมารวมกันนะครับ อากาศค่อนข้างเย็นนะครับสำหรับวันนี้นะครับ
แรงลงกัน
ครับ
เปลี่ยนสปริงของ
พี่บอลพี่พี่บอลพี่บอล
แปด
พี่บอลมาแก้วไปแดก
ใส่แล้วนะ
ศูนย์หกศูนย์แปดครับชัวร์ครับ
หกแปดแปดหกอะไรเงี้ย
แปดครับ ปีปีนี้แปดมาทั้งปีครับ พันแปด
อ่าก่อนที่เราจะ ลงสวนสนามนะครับ อันนี้เจ้าอย่างคือมีมะกอกไหม
เดี๋ยวไปอยากเรื่องเพิ่มก่อนนี่ฮะ
เอาเจ้ามาแดกใส่มะกอก
ให้หนาใจแอดน้ำเนี้ย
ผู้ใดคนต่ำมาผู้ใดคนต่ำ
นี่เจ้านี่
เอาต่ำเองเลยป่ะ อ๋อผมผมเคยเห็นในเจ้ามะกอก เออ นี่ครับเคล็ดลับนะครับ การสวนสนามที่ดีขึ้นนะครับ กองพันสวนสนามที่แปดนะครับ
ไม่ได้มันเจ้าที่ตู่เยอะมากเลย
หน่อไม้หน่อไม้หน่อไม้
หมูต้มไม่ว่าไม่ทางล่างว่าเนี่ย หมูต้ม
ข้าวครับกินข้าว
ต้มหมู
ก็ยังเลย
ได้ตับนะครับดี
โอ้ย สั่งระวังนะครับ แปด ตั้ง เตะเท้ายังไม่เข้าเลยนะ แปด แลกขวา ขึ้น
มาดามเตะเตะขาสูงสูงอีกนิดนึง อันนี้สวยครับอันนี้สวย
จะรีบไปไหนเลย
แต่ขาขาโอเค
ลอยเท้า ทำ ดีครับ ทำกล้อง จะสั่งหน้าเดินแล้วหันแปด เก้า เดิน เลยดีครับ เท้า ดีครับ เท้า เข้าไปตรงแท่ เออ ดี เดี๋ยวมือต่ำเท้ายังไม่ได้นะ นี่ ยังมีคนเด้งอยู่ จังหวะนี้ เด้งเด้งหน้าตามดิ ไปเท้า แล้วไม่เตือนแล้วไม่เตือนแล้ว ดีครับ เท้าเรายังไม่สั่งได้เท้า เดี๋ยวหลักขวาเป็นหลักหัดเข้าไปขวาดิ มองหน้าด้วยเท้าอ่ะ ล็อกเอาไว้ เดี๋ยว หยุด ปัง พันแปด แบก อาวุธ ใครที่ยังปืนยังไม่ได้จัดใครที่ได้แล้วอยู่นิ่งๆไว้ จะสั่งรอยเท้าไม่มีกองนะครับ เราจังหวะของเราทั้งกองพันเลย เดี๋ยวตบเท้าให้ดีฟัง หมวดคอยด้วยนะครับ พันแปด รอยเท้า อัพอึ๊บ ดีครับ
คนก็ฝั่งหน้าเดินด้วยนะ ดูดูข้างหน้าดูข้างหน้าอันดับแรกดูข้างหน้า
ปรับครับปรับ ช้าครับปวดเข้าซอยช้า จะสั่งแล้ว
นี่แหละนี่แหละ ไม่เหนื่อย
แปด ห้า หนึ่งปึ๊บ
ขาทั้งมือโยนค้างไว้ สวมแน่น
เท้า เก็บเท้าหน้าตา ไม่ได้นะ ข้างหน้าข้างหน้าไม่เก็บข้างหน้าไม่เก็บข้างหลังเก็บไม่ได้
แบ็คขึ้นไปอีกแบ็คแบ็คติดขึ้นไปอีกแบ็ค
นี่
แน่น
ออกเสียงด้วย กำเลยนี่เป็นที่อะไร ฟังฟังดิ
ไอ้คนที่สามยกไปอีกดิปืนตั้งแล้ว ดูหน้าตับด้วยครับดูหน้าตับด้วยแข่งไว้อยู่แล้ว
ตัวนะเดี๋ยวสั่งทุกให้นะ จังหวะไว้อย่าเล่น จังหวะนี้อย่าเล่นโยนโยนไว้
กลางไปเข้ามาหลังอีก ยังไม่หน่อยดิ มันเด้งอ่ะ
ไอ้นั่นดูหน้าต่างไหมมึงยิ้มทำเหี้ยอะไรฮะ แปด เอา หยุด แปด
ผู้ช่วยเชิญธงเหมือนกันผู้ช่วยหุบแขนเข้ามาหน่อย มุมข้อมือผู้ช่วยมันยังติดอยู่นะ มุมมุมข้อมือผู้ช่วยแบะออกหน่อยบิดบิดบิดข้อมือออกหน่อย ผู้ช่วยไม่ไม่แก้เลยว่ะไอ้ครูจับจับเลย มันกลางเกินไปหุบหุบเข้ามาหุบเข้ามาชิดลำตัวหน่อย ขอหนึ่งล็อกแขน ฟันแล้วแขนนี่ ขอหนึ่งฟันมือไปข้างหลังอีก หูปลายเท้าหน่อยขอหนึ่ง
ต้นหน้าไอ้นี่ไม่ใช่ผู้ไป
อะไร เดินหน้าหน่อย นิดนึง กำกับธงยังใส่กระบี่ไม่พร้อมกันไม่เท่ากันจังหวะลง จังหวะขึ้นเท่าแต่จังหวะลงไม่เท่ากัน เพราะว่ามันใส่กระบี่ สับขวาสับขวาสามคนท้ายฟันมือช้า สับขวาสามคนท้ายฟันมือช้าเร่ง speed ฟันมือเร่ง speed ฟันมือขึ้นหน่อย ดีรักษาจังหวะไว้
สวย
หมุนปลายเท้าหมุนปลายเท้า
งุ้มเท้าอีกนิด งุ้มเท้าอีกนิดจะเจ๋งมากเลย
จังหวะดี
อย่าเร่งอย่าเร่ง อย่าเร่ง รักษารอบนี้แล้วก็ไหลผ่านไปห้าสิบเมตร
พุ่งหัวหมดห้าก้มหน้า ล็อกแขนตบเท้า
นี่
ผู้มอง
เท้า
หายใจทางจมูก
ดูแลตัวเองงุ้มเท้าหัวแถว
เงยหน้าขึ้นมามองในแถวเงยหน้าขึ้นมามอง จังหวะดี ล็อกแขนหน่อยล็อกแขนหน่อย คนแรกตับตับรองสุดท้ายเนี่ยข้อมือข้อมือมันบิดบิดข้อมือออกหน่อยเปิดข้อมือหน่อยเออ ตับหลังล็อกแขน เฮ้ยสั่งอะไรตรงช้าไหม
ถือถือถือไปถือไฟแช็กไปแล้วก็เดี๋ยวรอจุดทีเดียวแล้วก็ให้แกเป่า โอเคไหม
มันดับ
เย็นดับครับลมแรงจริงครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดินไปร้องเพลงก่อนแล้วค่อยจุด
เออแล้วค่อยจุดให้จุดแล้วก็เป่าเลยแค่นั้น
ได้ครับ
ไปลงอย่างไหม
หนึ่งสองครับ Happy
ไม่ดังเลย
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, เค้กกล้วยหอม
เค้กกล้วยหอมก่อน
กินให้หมดเลยนะ
เอาเค้กเค้กกล้วยหอมเค้กกล้วยหอม
ติดอะไรนะกัน
ว่าไฟแช็กครับต่อครับมันมันไม่ติด
ตังค์ก่อนอันแรกเบิกตังค์
ติดแล้วติดแล้ว
อ่ะติดแล้วติดแล้ว
ให้ผู้พันยื่น
ให้ผู้พัน
ให้ผู้พันยื่น
พอแล้ว
พี่หน่อยก็มาเลยพี่หน่อย
ยืนยืนยืนล้อมไว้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 เร็ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ยืนล้อมไว้
ใครเอาผ้าคลุมสักคนนิดเดียวนิดเดียว
ยืนล้อมไว้ล้อมไว้
ได้เท่านั้น
ถ้ามันล้มก็ปวดเสาเต็นท์ลง
Happy birthday to you
อ่าสุขสันต์วันเกิดนะหนึ่งความสุขมากๆเบา
การพยาก่อนแจกเบิกตังค์พยาก่อน
เอาเคลียร์เทียนอันหนึ่งเคลียร์เทียนเก่งหน้าไม่ใช้ไม่ใช้
มีมีป้ายหน้าป้ายอะไรกัน
ไม่เขาบอกเสียของไม่ได้กิน
อย่าเลย
เดี๋ยวมันจะได้กินครับ
อ่า
เค้กกล้วยหอม
อันนี้ของขวัญของขวัญวันเกิดฮอนราชสีห์ ถือไว้แล้วมึงจะรอด อยากได้อะไรมาบอกเอาฮอนนี้มา
เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้
ทำสัญลักษณ์ไว้แล้วนะ
วนวน
ที่รักเคยขี่หรือยัง
ที่รักเคยขี่
หรือยังที่จะพาไปนั่งพันสี่ปตอ แบเอ้ยแบเล่ แบเอ้ยแบเล่ของนี่แบเล่สีดำไม่รักไม่อยากจะทำไม่รักไม่อยากจะทำแบเล่สีดำคือราชสีห์รถช้างถึงมันจะเก่าถึงขี้ขี้เมาแต่ก็ใจดี ใครกล้าเข้ามาลาวีใครกล้าเข้ามาลาวีรถถังพันสี่ยิงดังยิงดังรถถังพันสี่ยิงดังยิงดังบึ้งบึ้ง สามเกิดด้วย
เอาแบ่งแบ่งกันแบ่งกันเค้กกล้วยหอมเลย
เค้กกล้วยหอม
ครับ รถเอาลูกนี้แล้วกัน
เบิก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 ก่อนเบิกก่อน
แต่งกายครับแต่งกายครับแต่งตัวครับ
ระยะต่อคนแต่รักษาไม่ได้แก้ไขเรื่องเดียว หมุนเท้า
เดินกันเบากว่านี้หน่อย เดินเบากว่านี้หน่อย
ขาสูง
เสียงเบิ่มเบิ่มคือเสียงปืนดัง ที่รักเคยขี่หรือยัง ที่รักเคยขี่หรือยัง ข้าไปนั่งมันสีมาแล้ว ไม่รักไม่อยากจะทำ ไม่รักไม่อยากจะทำ สีดำคือราชสีห์ รถถังถึงมันจะเก่าถึงพี่ขี้เมาแต่ก็ใจดี ใครกล้าเข้ามาลาวี ใครกล้าเข้ามาลาวีรถถังพันสี่ยิงดังยิงดังรถถังพันสี่ยิงดังยิงดังบึ้มบึ้ม